เห็น ในทาง นักพิภพวิทยาเขา มีการจับองศาของ นครวัดนครธม กับ ปราสาทพนมรุ้งกับ อะไรนะครับ พระธาตุภูเพกของสกลนครเลยนะครับว่ามันจะองศาเดียวกันเลยคือ9ผมไม่แน่ใจว่า90หรือ80องศาซึ่งมันจะเส้นตรงดิ่งไปหากันเลยซึ่งมันพิสูจน์ได้ด้วย เอา GPS ทุกวันเนี้ยเอาลอง จับ GPS เข้าไปดูครับ คนที่เขาทดลองดูตามที่นักพิภพวิทยาเขาวิเคราะห์ดู
ทีนี้เอาอย่างนี้
มันเส้นตรงเดียวกันเลยครับหลวงพ่อ
นี่เขาจะมานี่เขาดึงเส้นของเรานี่ดิ แต่ทีนี้เรามานั่งพิจารณาดูว่าเอาอย่างที่เขาบอกเอาไว้ว่าพระธาตุภูเพชรเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าพระธาตุภูเพชรเนี่ยคนจะปั้นนะ จะปั้นมันไม่ขึ้น มันไม่เหมือนกับพนมรุ้งเพราะพนมรุ้งเนี่ยหนึ่ง มันอยู่ใกล้เมืองหลวงก็คือเมืองพิมาย แต่ถ้าสมมุติว่าจะไปปั้นภูเพชรเนี่ย ให้มันเป็นธานีเพื่อคนจะไปดูจริงๆเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยได้ อย่างหนองหานมันก็ไม่ค่อยมีเสน่ห์ อย่างไอ้เมืองเก่าโบราณก็รู้สึกว่าซ้อมซ้อไปทุกวันทุกวัน คือมันไม่มีผังเมืองที่มันยิ่งใหญ่ ทีนี้อาณาเขตของเมืองหลวงเขาเนี่ยจากพิมายไปกลุ่มนี้เนี่ย เวลาคนไปเที่ยวเนี่ย หนึ่ง คือเสียเงินประมาณ500 บาทเนี่ยมันเที่ยวคุ้ม กับการที่ว่า ได้ไปอย่างพิมาย อย่างลพบุรีอย่างพิมายอย่างนี้ แล้วก็มา พนมรุ้งมาเมืองต่ำแล้วก็ไปปราสาทตามันโตตามันทมแล้วก็ไปนู่นเลยไปนครวัดเลย คือมันเป็นเส้นทางที่ราชาเนี่ยเป็นคนที่ออกเดินแล้วก็เดินเที่ยว แต่ทีนี้คำว่าธานี ที่คนจะยกเนี่ยหรือว่าคนจะไปเที่ยวราชธานีเนี่ย เพื่อให้คุ้มค่ากับคำว่าเงินที่กำลังสูญเสียไปเนี่ย มันจะต้องหาความสำคัญเนี่ย ในรอบๆบริเวณนั้นเนี่ย ให้มันคุ้มค่ากับคำว่า ไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย มันคุ้มค่า เช่นอย่างคำว่า สุโขทัยศรีสัชนาลัย มันอยู่ใกล้กัน เวลาไปค้าขายเนี่ยเขาจะไปแบบใกล้เคียงกัน ไปจอดศรีสัชนาลัยแล้วก็ไปจอดสุโขทัย แค่นี้เนี่ย500 เล่มนี่หมดแล้วนะ 500 เล่มนี่หมดแล้ว แต่ทีนี้ถ้าจะเอาของนี่เนี่ย จากเมืองพิมพ์จากนครวัดนครธมเนี่ย ผ่านมาตามมันโตตามมันธมก็เป็นหมู่บ้านแล้ว มาถึงเมืองต่ำก็หมู่บ้าน พอไปถึงพิมายก็หมู่บ้าน แต่พอไปถึง ไอ้เขาเรียกว่าปางสามยอดไอ้นี่ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ละ ของมันจะเริ่มหมดทันที เพราะว่ามันเป็นอาณาจักรเป็นชุมชนที่มันใหญ่ และมันควรค่าแก่ว่าคนนี่จะรู้ว่า เมืองใดเนี่ยที่มีปราสาทที่ใหญ่โตมโหฬาร นั่นมันเป็นเมืองที่กษัตริย์ของโบราณเนี่ยเขาจะต้องเสด็จประพาสเขาจะต้องเดินทางออกมาตรวจเยี่ยม ทีนี้ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขาจะทำการค้าขายจะเกาะกลุ่มกันเนี่ยอยู่ในบริเวณโซนนั้นเนี่ยแบบไม่ตีตัวออกห่าง เพราะเวลาเอาของมาขายเนี่ย หนึ่งมันขายง่ายขายคล่อง และมันก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรเพราะว่ามันถือว่ามันสบายแหละ เพราะมัน พอหิ้วของจากนี่ไปก็ไปนู้นเลยไปเมืองต่ำจากเมืองต่ำมันก็วิ่งมานี่เลย จากเขมรจากต่างๆมันก็วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ไอ้ขายของด้วยเกวียนด้วยอะไรต่างๆนี้เนี่ย 200-300 เล่มเดินกันเดินตามกันเป็นแถวเนี่ยมันจะขายได้คล่องกว่า ถ้าเขานับ ฉะนั้นคำว่าเมืองที่ใหญ่ๆนี้เนี่ย มันจะต้องเป็นเมืองที่กษัตริย์ต้องผ่าน เพราะถ้ากษัตริย์ไม่ผ่านจริงๆแล้วเนี่ย ประชาชนเนี่ยมักจะแตกคอกัน คือไม่ค่อยให้ความสำคัญ และเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันดูแลตัวมันไม่ค่อยได้ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ให้ เขาสังเกตไปว่า เมืองตรงนี้กษัตริย์ผ่านอ้าวกษัตริย์ผ่านขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรหลายต่อหลายอย่างนะ หนึ่งแรงงบประมาณ สองอาหารการกินก็ขายของได้ แล้วก็ชุมชนก็เริ่มแออัดพอเริ่มแออัดขึ้นมาปั๊บเมืองแถบนี้มันจึงมากด้วยวัฒนธรรม แล้วก็มันเป็นการอยู่ดีกินดีมันเป็นอาณาจักรที่สามารถโตวันโตคืนได้ นี่คือลักษณะการมองของพวกของการทำการค้าในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้อย่างกรณีเขาบอกไว้ว่า ถ้าสมมุติว่า เราจะไปสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ย เราคงไม่ไปหรอกนะนู่นคงไม่ไปเลยที่แบบแรงๆนู่นนะเราจะต้องมาจับหนึ่ง ปากช่องโคราช หรือไม่ก็อุบลบุรีรัมย์หรือไม่ก็ขอนแก่นหรือไม่ก็ไปทั้งแถบนู่นนะ เพราะมันจะเป็นเส้นทางของการเดินของมัน เวลานั่งรถครั้งหนึ่งมันวิ่งชิวก็อ้อมอ้อมอ้อมไปนี่ได้ แต่ว่าถ้าเมืองนั้นมันยุบลงไปนู่นนู่น อีกคราวนี้หัวหมุนเลย ฉะนั้นตารางเส้นของความเจริญมันจะวิ่งไปตามเส้นของมันคือเส้นที่มันคล่องที่สุด และก็ง่ายที่สุด เพียงแต่แค่ว่ามันรอการเจริญเติบโต แต่อันนี้เขาเรียกว่าลักการมองของพวกขอมโบราณนะที่ว่าจะให้ประชาชนเนี่ยอยู่ตามเส้นทางเนี่ย เพราะว่าหนึ่ง มันง่ายแก่การปกครอง แล้วก็เวลากษัตริย์เดินผ่านมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเขาจะนำความเจริญมาให้ อาหารก็สามารถขายให้เขากินได้เลย มาทีหนึ่งทีหนึ่งก็เป็นหมื่นคนไอ้คำว่าหมื่นคนนี่อาหารนี่มันจะนั่งกินนอนกินเนี่ย ข้าวปลาอาหารนี่ขายได้นะ แต่ถ้าลองปีหนึ่งเอาเดินจัก ปีหนึ่งนี่เดินจัก100 กว่าครั้งละเอา นั่นคือความร่ำรวยนั่นคือความสะดวกสบาย เขาก็เลยให้เหตุผลในลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือวิธีการหากินกับพวกกษัตริย์ ของโบราณ วิธีการเอา การทำให้เมืองเนี่ยเจริญรุ่งเรือง ก้าวแรกก็คืออย่าหนีเมืองหลวงเด็ดขาด ถ้าหนีเมืองหลวงปั๊บนี่ตายยกเว้นแต่ว่า มันมีอัญมณีเนี่ยซ่อนอยู่ในสถานที่ ป่าดงดิบนั้นๆถึงสถานที่ตรงนั้นจะเป็นเมืองได้ บ่อทองคำอัญมณีอะไรบางอย่างไอ้นี่เจริญรุ่งเรือง บางทีหลวงพ่อไปเห็น บางทีนักวิชาการเขาไปมองว่า พระธาตุเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นเนี่ย มันน่าจะเป็นเมืองได้ไหมเนี่ยมันก็เป็นได้อยู่แต่มันเป็นแบบในลักษณะมันไม่ใช่แหล่งไม่ใช่แหล่งความมั่งคั่ง เพราะแต่ความมั่งคั่งคือกันเนี่ยมันจะต้องอยู่ใกล้กัน พอมันอยู่ใกล้กันขึ้นมามัน จะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุด ฉะนั้นเวลาสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยจริงๆหนึ่งเนี่ยอย่าหนีพวก ในสมัยโบราณเขาจะไม่หนีอนุสาวรีย์ของความยิ่งใหญ่ เช่นอย่าง เมืองตามพนมรุ้ง พิมายแล้วก็ ไอ เขาเรียกว่าลพบุรี เพราะแถบนี้มันเป็นอนุสาวรีย์มันเขาสร้างสัญลักษณ์อนุสาวรีย์เอาไว้ เพื่อต้องการอยากจะให้คนเนี่ยมุ่งมานี่เลย ปีหนึ่งมานี่เลยปีหนึ่งไปนี่เลยไปนี่แล้วมันจะวนกันอยู่อย่างนี้แหละมันจะวนกันอย่างนี้แหละ เขาเรียกว่า <coughs> ปีหนึ่งคนจะต้องโคจรมาดูอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่ และเวลาเทศกาลขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั้นคือการลงทุนเพื่อให้คนทั้งแผ่นดินเนี่ยเดินทางมาเพื่อ เขาเรียกว่ามาทัศนศึกษามาแลกเปลี่ยน ที่มนุษย์เนี่ย เขาบอกไว้ว่ามาดูความขยันมาดูการลงทุนเนี่ย ส่วนไอ้น้ำตกอะไรต่างๆเนี่ยธรรมชาติมันลงทุนไอ้นี่เนี่ย คนก็ยังไม่เงืดไม่ตื่นมันหรอก แต่อะไรไอ้ที่ว่ามนุษย์ลงทุนแล้ว ใช้เงินมหาศาลแล้วไอ้เนี่ยคนจะงึดจะตื่นมัน เขาก็เลยระบุเอาไว้ให้ฟัง อันนี้คือศาสตร์นะศาสตร์ของพวกขอมเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้ในลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นเวลาไปจับที่จับทางจับอะไรต่างๆอุดมสมบูรณ์ต่างๆเขาจะมองตัวเรานี่ แต่ไม่เหมือนกับเขมรเนี่ยเขมรเนี่ยทำไมถึงเมืองหลวงจะต้องย้ายออกไปอยู่เมืองนครเมืองพนมเปญนะ ก็เพราะว่าเมืองเสียมเรียบเนี่ยเป็นที่สร้างของอาณาจักรของ วรมันเนี่ยมันไม่มีใครอยู่ได้มันอาถรรพ์ มันอาถรรพ์มันจะต้องหนีออกไปอยู่นอกเขตเพราะมันเป็นที่ประทับของกลุ่มมหาจักรพรรดิเขา ถ้าคืนไปนั่งไปนอนไปอยู่จะเดี๋ยวผีมันหักคอตายอยู่ ใครก็ไม่สามารถที่จะนั่งนอนได้เพราะ มันไม่ใช่สมบัติของสามัญชน มันเป็นสมบัติของกลุ่มมหาจักรพรรดิเขา ถามว่าใครๆก็สร้างได้อยู่แต่ว่าถ้าสร้างในยุคนั้นเนี่ยมันจะใช้ช่างจะกี่ร้อยตัวถึงจะสร้างได้ มันจะต้องใช้เงินมากขนาดไหนถึงจะสร้างได้ นี่แหละเขาย้อนไปดูในอดีตชาติว่ามันต้องรวยมหาศาลจริงๆมันถึงจะสร้างได้ ถ้าไม่รวยจริงๆนี่สร้างไม่ได้เนาะเพราะปราสาทมันใหญ่โตมโหฬารนี่ ถามว่าในสมัยโบราณนี่ รถเครนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แต่มันต้องใช้เงินมากมายมหาศาลขนาดไหนมันถึงสามารถสร้างพระนครที่มันยิ่งใหญ่ได้ขนาดนั้น แต่พอถึงยุคหนึ่งเมืองหลวงไม่สามารถสร้างตรงนั้นได้เพราะหนึ่งมันอาถรรพ์ มันเป็นที่เฉพาะของมหาจักรพรรดิ ใครก็ไปนั่งไม่ได้ ใครจะไปครองก็ไม่ได้เดี๋ยวฟ้ามันผ่าตายเลย แต่ถ้าสร้างก็แต่ว่าถ้าจะครองได้อยู่แต่ว่าต้องไปสร้างของตัวเองนะก็อยู่ไป และปราสาทนครวัดนครธมนี่ถามว่า พอแต่ สร้างแล้วไม่รู้จะอยู่ได้สร้างแล้วไม่รู้จะได้อยู่หรือเปล่าทำไม เพราะหนึ่งมันสร้างยาก พอแต่สร้างไปสร้างมาไม่ใช่คนสร้างมันจะตายก่อนนี่ ตายก่อนก็ไม่ได้อยู่อีกแหละ นั่นคือลักษณะ โดยมากพวกนักวิชาการเขาพยายามจะปั้นไอ้ภูเพกเนี่ย ขึ้นมาให้มันเป็นฮีโร่เนี่ย แล้วก็ปั้นพระธาตุเจงเวงอะไรต่างๆหินประมาณจาก200กว่าก้อนนี่เนี่ย มันก็ปั้นพยายามจะปั้นให้มันเป็นอัญมณี แต่ว่ามันไม่มีคันคูอะไรต่างๆพอที่มัน จะยิ่งใหญ่ เพราะมันไม่มี อย่างพระธาตุศรีเขาเรียกว่าอย่างเจดีย์ ไอ้เขาเรียกอำเภอศรีเทพเนี่ยเขาก็ใหญ่นะ แต่มันเป็นการใหญ่แบบ มันใหญ่แบบศิลาแลงศิลาแลงก้อนมันเล็ก พอก้อนมันเล็กปั๊บมันผุง่ายเจ้านี่ พอมันผุง่ายขึ้นมามันก็เลยเป็นเด็กอนุบาลไปเลย เพราะว่าหนึ่ง ใช่คนแบกก็แต่ขึ้นเนี่ย อะไรที่ขึ้นชื่อว่าคนแบกไม่ได้นั่นคือสิ่งมหัศจรรย์ อย่างไอ้พีระมิดเนี่ยไอ้ที่เขาว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ย ก็เพราะว่าหินก้อนหนึ่งมันเท่ารถกระบะเนี่ยมัน30 ตันอย่างนี้ ถามว่ามันยกขึ้นไปวางไว้บนยอดได้ยังไง แล้วก็ไอ้หินก้อนใหญ่ๆมันไปวางซ่อนกันเป็นเมืองได้ยังไงไอ้นี่แหละ ถ่ายศิลาแลงก้อนประมาณ60 กว่ากิโลไอ้นี่แบกไปหายมาอะไรก็ได้หรอกนี่ มันไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ ไอ้ของมหัศจรรย์ที่สุดคือของที่ว่า มันใหญ่เกินมนุษย์จะแบกมันได้ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุด อย่างพนมรุ้งที่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะ หนึ่ง มันวางไว้บนยอดเขาแล้วมันทำเซตแล้วมันทำสวย เซตแล้วก็สวย ไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นพระเอกนะเนี่ย อย่างปราสาทเมืองต่ำอย่างเงี้ยอย่างพี่บงพี่ไม้อะ แต่ถ้าทำแล้วมันไม่ค่อยเซตไอ้นี่เขาก็ไม่ยกให้มันเป็นพระเอกหรอก เพราะถือว่า ทำไปทำมาพอแต่ว่าหมดศรัทธาก็ทิ้งงานนายซะเลย แต่บังเอิญว่ามัน เขาจัดเทศกาลนี่ก็เพราะว่ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วมันมีต้นตอของความยิ่งใหญ่ แต่ส่วนพระธาตุภูเพกนี่จักยอดมันไปอยู่อีปานั้น มันก็ทำแต่ตัวเอาไว้ บันไดมันก็ยังไม่เสร็จเลย ปราสาทวัดภูมันก็ใหญ่จริงอยู่แต่ว่ามันก็ใหญ่จริงแต่มันก็ใหญ่แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ฉะนั้นการก่อสร้างปราสาทหินที่สวยที่สุดก็คือมีอยู่เนี่ยก็คือพนมรุ้งนี่ ส่วนไอ้เมืองต่ำนี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็เพราะว่า มันไม่ได้ลดกันเป็นชั้นๆข้างในมันเล็กอัฐอนุบาลนี่ ถ้าสมมุติว่าข้างในมันสูงโดไปอย่างเงี้ยไอ้นี่เป็นพระเอกแน่ ไอ้นี่ข้างในนี่ก็พร้อม มันเหมือนกับคล้ายๆว่าเอาคนแก่มาทำงานนี่ตอนศรัทธาก็ไปหาหินอยู่ แต่พอตะโปร่งโต๊ะขึ้นมาเอาอิฐแดงแล้วว่ามึงไม่ต้องไปยุ่งยากมากหรอก เดี๋ยวกูจะไปคุยกับพระฤาษีก็ได้ไม่ต้องกลัว ไปไปมามาก็เลยถอดใจซะเลย <laughs> ฉะนั้นมันก็เลยไม่ใช่ศิลปะที่มันยิ่งใหญ่ ถ้าศิลปะที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีแนวคิดและแนวมองของมัน อันนี้คุยไปตามลักษณะที่หลวงพ่อเนี่ยเคยเป็นคนสร้างมาเนี่ยมันจะมองในลักษณะอย่าง